สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ผมเห็นอาจารย์บอกว่ามีสี่จตุเทพกับหนึ่งมหาเทพ
ครับ
หนึ่งในสี่เทพที่อาจารย์ชอบฟังเพื่อวิเคราะห์เกี่ยวกับการเมืองคือหมาแก่เจาะลึกทั่วไทยทำไมอาจารย์ ชอบ
Inside Thailand
Inside Thailand ทำไมอาจารย์ชอบฟังของท่านนี้ครับผม
คือเขาก็มีข้อมูล เชิงลึกบางอย่างมาเขาอาจจะ connection ดีอะไรต่างๆนะ
ครับ อืม
แล้วผมว่ามุมมองเขาอะบางคนก็ไปหาเขาเป็นกึ่งๆเหลืองๆหน่อยแต่ผมว่าไม่ใช่นะเขาก็เป็นกึ่งๆแบบพวกฝ่ายซ้ายมาก่อนนะแต่อาจจะไม่ได้แรงเข้มมากหลังๆเขาอาจจะมีปรับมุมมองบางอย่างไปแต่ผมมองว่า
อื ม อืม อืม ครับ
เขา ก็กลางๆนะ
อืม
คือแต่มีคนไปด่าเขา
อืม
สโลแกนเขาคือไม่เป็นกลางแต่เป็นธรรม
อืม
ก็อาจจะส่วนหนึ่งนะแต่คนเรามันจะไปทำ
อืม
100% ก็ไม่ได้หรอกแต่ผมมองว่าหมาแก่ก็กลางระดับหนึ่งนะที่ผมชอบก็คือตรงนี้ครับอาจารย์
อืมอืมอืม อืม อืม
คิดดูคุณอมรรัตน์หรือแมวสาวถามเขาว่าบอกว่า
อ่า
เนี่ยอยากให้แก้รัฐธรรมนูญตรงจุดไหน
อืม
โอ้โหมาจัดเต็มเลย
อืม
เรื่องสว
อืม
สองเรื่องอะไรอีกอันหนึ่งนะผมจำไม่ได้ ซึ่งแบบ อาจจะมาแค่นี้ก็สะท้อนแล้วว่าเขาก็ไม่ได้เหลืองขนาดนั้นหรอก
อืมอืม
ไม่งั้นเขาจะแก้สวทำไมล่ะ
คือถ้าเหลืองจะมองว่าการที่มีสวอยู่เนี่ยคือดีเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลประยุทธ์
อ่า อ่า
อืม
นั่นแหละแต่เขาก็ยังไม่แล้วก็แก้อะไรแต่อีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรไงแต่ก็แรงเหมือนกัน
อืม อืม
นั่นแหละ ผมก็เลยชอบเขาไงแล้วเขาก็มีลูกล่อลูกชนนะเขาแบบ
อืม อืม
ผิวว่าเวลาถามนะสมมุติว่า
อืม
ถามแบบแหล่งข่าวนะคุณก็จะหมายว่า
อืม
คนบางคนบอกคือแต่หมาแก่คงไม่ได้เรียนนิเทศก็จบนิติศาสตร์ไงแต่บางคนมองว่าพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลยแต่จริงๆทักษะการสัมภาษณ์นี่ก็สำคัญนะอาจารย์
อืมอืม ครับผม
เพราะอะไรแล้วโดยเฉพาะแหล่งข่าวการเมือง
อืม
คนให้สัมภาษณ์มันระวังตัว
อืม
เขาจะต้องแซะนู่นแซะนี่หรือบางทีไม่บอกใช่ไหมงั้นผมลองพูดชื่อนี้ละกันแล้วคุณว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยกระบวนการลึกซึ้งนะบางทีผมก็ดูโหเฮ้ย
อืม อืมอืมอืม เขาเรียกว่าลูกล่อลูกชนในการสัมภาษณ์ผมว่าหมาแก่จริงๆอ่ะเขารู้คำตอบของคำถามอยู่แล้วอย่างเช่นวันนี้เมื่อเช้าผมฟัง
มันดี ใช่
เขาถามชูวิทย์
ครับ
ว่าเฮียออสอะไรอย่างเงี้ยชูวิทย์บอกเฮ้ยคุณรู้จักเฮียออสอยู่แล้วแล้วคุณมาถามผมทำไม
แต่ผมว่าบางที
เออ
หมาแก่ก็อาจจะฟันธงเกินไปไง
ครับ
คือต้องฟังก่อนว่าเรื่องการเมืองบางทีมันก็ปิดลับเหมือนกันไงดังนั้นเนี่ยไอ้ข่าวลือบางทีก็อาจจะไม่จริงหรอก
ครับ อืม
แต่จริงไม่จริงไม่รู้ไงหมาแก่โยนไปอย่างน้อยๆมันก็ได้ข้อมูลบางอย่างออกมาไง
อืม
นะแต่หมาแก่ก็ยังไม่เท่าสนธิลิ้มทองกุลนะ
ยังไงครับ
แต่ผมไม่อยากไปวิจารณ์เยอะนะเอาเป็นว่าแบบหมาแก่พูดได้แค่นี้ สนธิพูดได้แค่นี้เหนือกว่าหมาแก่อีกหนึ่งครั้งแต่
<laughs>
มันต่างกันคือสนธิลิ้มเขาถือคติอะไรครับ
ผมไม่กลัวตาย
ไม่ใช่ตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊ง
อ๋อตายเป็นตายเออตายเป็นตาย
นะเพราะฉะนั้นผมก็นับถือคุณสนธิลิ้มแล้วก็มีคนชอบเอาคำถามของคุณสนธิลิ้มไปถามหมาแก่
ถามหมาแก่ หมาแก่ก็บอกผมไม่ตอบจบนะ
ไม่เขาไม่ได้ตอบอุ้ยหมาแก่เขาฉลาดกว่านั้นเขาไม่พูดตัดรอนขนาดนั้นเขาก็จะพูดแบบหรือบางทีแบบ
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้เอาแค่นี้
อะไร ใช่ใช่เห็นปะเขาไม่เหมือนอาจารย์บิ๊กอาจารย์บิ๊กจะบอกจบนะ
เออ
แต่อันนี้มันแรงๆไปกระทบความรู้สึกแต่หมาแก่เขาจะแบบมีวิธีเลี่ยงๆของเขาไง
เอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้
หรือบางทีเขาบอกรู้แล้วจะหนาวเช่นน้องมิว
มัน
นี่ถามว่า
น้องมิวนี่สุดกับหมาแก่ฮะ
น้องมิวนี่ถามว่า
เออ
เทพโจ๊กกลับมาได้ยังไงบิ๊กโจ๊กกลับมาได้หมาแก่บอกคุณรู้แล้วจะหนาว
<laughs> เออ
แล้วสุดท้าย
แล้วก็จบเลย
น้องมิวก็พยายามจะแซะต่อแต่หมาแก่ก็ไม่บอก นี่ไง คือแบบแล้วก็มีการไปยกคนอื่นว่าเป็นนักเลงในตำนานนักเลงรุ่นเก่าอะไรไม่รู้นะค
เออุ
ณอะไรอ่ะประธานวิปรัฐบาลอ่ะ
เออเออเออ
อย่างเงี้ยคือแบบลูกน้องลูกชนแกดีไง
เออเออ
แต่แกเหมือนกับว่าแกบอกว่าแกมีคดีอยู่เยอะเลยนะไม่รู้โดนฟ้องหรือยังไง
แกไปเปิดเยอะไอ้บอลระยองแกก็จะโดนฟ้องนะ
เอ้ย เหรอรู้ได้ไงว่าโดน
ที่แกไป พูดเรื่องก็แกบอกเรื่องหลงจู้อะไรแกไปพูดเฮียตงเฮียตีเฮียอะไรของแกไม่รู้นะ
พอก็ไม่ต้องพูด
เราไม่เกี่ยวเราเอาคำพูดหมาแกมาพูดต่อ
นะ เอาเป็นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอาจารย์มองยังไงครับหมาแก่
ผมมองว่าเขาอ่ะเป็น รู้จริงอ่ะผมว่าด้วยอายุขนาดเนี้ยเครือข่ายหรือแหล่งข่าวเขาอ่ะเยอะแต่เขาจะพูดแค่ไหนอ่ะเขาก็ต้อง
แต่คุณ ว่าโทษที
save ตัวเองไง
แต่การยืนยงแย้ง
การยืนยงนี่ทำไมครับ
เขามองว่าหมาแก่ยังมีมุมมองแบบเก่าๆ
หมาแก่เป็นคนเดือนตุลาปะ
ใช่แต่ไม่เข้าป่า
อะไรวะคนเดือนตุลาแต่ไม่เข้าป่า
ไม่แสดงว่าคุณไม่ใช่ฟันแท้หมาแก่หมาแก่เขาบอกว่า มันต้องมีคนบางส่วนที่คอยประสานงานในเมือง
อ๋อหมาแก่เป็นคนคอยประสานงาน
เข้าใจว่า เนี่ยคุณไม่เข้าใจ
<laughs>
นะเอาเป็นว่าสรุปเลยนะก็คือว่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็ผมมองว่า หมาแก่ในมุมมองบางอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยไงผมมองว่าเขาก็ยังติด
อืม
old model ระดับหนึ่งแต่ผมว่า old model ของเขาก็มีความลึกซึ้งนะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละครับผมอาจจะเห็นด้วยกับการยืนยงสัก 60-70% แต่หมาแก่ก็ยังถือว่าคุณภาพนะผมมองว่า
ครับ
basic ต้องถามหมาแก่
อืม
ส่วนจะเชิงลึกอะไรอย่างๆก็ค่อยว่ากันนะหรือจะถามการยืนยงก็ได้แต่ไม่รู้คุณไปติดต่อเองนะผมไม่ติดต่อให้นะครับเอาเป็นว่า นั่นแหละครับก็ขออาจารย์จะมีอะไรเสริม
ถ้าผมจะถามอันนี้อาจารย์จะตอบได้ไหม
ครับ
ในช่วงที่เขาเรียกในช่วง transition หรือ turbulence ของประเทศแบบเนี้ย สี่เทพที่เราควรเอามาฟังแล้ววิเคราะห์เองมีใครบ้างครับ
โอ้ยก็บอกแล้วไงอาจารย์สนธิลิ้มทองกุลอาจารย์โตวิเคราะห์ สองคนนี้จะเป็นแนวเหลืองๆหน่อยส่วนอาจารย์
หมาแก่
หมาแก่ก็จะเป็นกลางๆหน่อยคือพูดยากว่าเหลืองหรือแดงเพราะเห็นมาเรื่องสวเขาก็จะเอาไม่เอาสวนะแล้วก็
อ่า เออ
มีอาจารย์อีกคนหนึ่งก็เป็นแดงๆแต่เป็นแดงค่อนไปทางเหลืองคือเป็นคุณปื้ม
อ๋อ
ณัฐกรเทวกุลอันนี้เขาจะ
แล้วมหาเทพอีกคนหนึ่งนะ
มหาเทพคืออาจารย์สศิวรักษ์รุ่นใหญ่แล้ว
<laughs>
คุณก็ลองฟังดูนะหรือแล้วก็มาฟังของเราด้วยแต่ของเราจะไม่พูดทั้งหมดเรายิ่งกลัวความตายยิ่งกว่าหมาแก่อีกเรายิ่งไม่บอกยกเว้นคุณมาคุยส่วนตัวค่อยว่ากันแต่ห้ามมาอัดเทปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะเราเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองเราไม่ได้กระดูกกับแขวนคอนะครับ
โอเคครับ
ใครอยาก มาเป็นสปอนเซอร์เราก็ยินดีนะคลิปไหนก็ได้นะเราคิดไม่แพงตาม follower คุณอยากคิดว่าน้อยแต่น้อยเราก็คิดถูกนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ